บมาว่ายังมีเซอร์ไพรส์ให้ได้ลุ้นกันอีก แต่จะเป็นเดือนเซอร์ไพรส์พีพีเซอร์ไพรส์เดือน หรือคุณผู้ชมเองที่จะถูกเซอร์ไพรส์ทางหน้าจอ ต้องติดตามกันให้ได้เลยค่ะ
กะว่าถ้าเกิดงานล่มอีกก็จะก็จะเอาตัวเองเข้าเป็นเจ้าสาวแทนค่ะ ก็เลยเตรียมตัวมาให้พร้อม
ไม่รู้ว่าพี่ปุ๊กกี้จะสมหวังหรือจะต้องดับฝันดี กับการเซอร์ไพรส์งานแต่งที่คุณวาริศเตรียมให้พิลาดลักษ์ที่ครั้งนี้มาในแบบเรียบง่าย แต่อบอวลไปด้วยความน่ารัก โดยเฉพาะเบื้องหลังหนุ่มเจมส์ tag team กับปาล์มแซวสาวคิม ว่าชีวิตจริงอยากได้งานแต่งแบบนี้ไหม ให้รีบฝาก message ถึงพี่พระเอกคนนั้น คิมมี่ได้ทีก็รีบตอบแบบนี้เลยค่ะ
ก็แบบว่าเอาเรียบๆง่าย ๆ ก็พอแล้ว
แต่พอถึงวันงานก็จะไม่ได้อย่างนี้หรอก
อู้อลังโอ
ฉันจะเอาชุดแบบบานๆ ฉันจะแบบดอกไม้
นะ
ฉันจะแบบเอาแหวนเพชร ฉันจะอย่างเงี้ย
อันนี้คือเอาประสบการณ์ของตัวเอง
อันนี้คือประสบการณ์ของผู้หญิงจะเป็นอย่างเงี้ย เวลาบอกผู้ชายจะบอกว่าเรียบๆนะคะ
เอ่อ แต่ว่า
ถึงงานปุ๊บกระโปรงฉันยังไม่บานไม่ layer พอ
อันเนี้ยเล็กไปจริงๆแล้วอะปากไปปากไป
อุ้ย ไม่มีเพชรเหรอ ไม่มีเพชรเหรอมองไม่เห็น
เออ
ส่งสารมาด้วยนะคะ
ชีวิตจริงคิมมี่จะมีงานแต่งแบบไหนยังไม่รู้แต่ในสองเสน่หาแฟนๆ เตรียมมาลุ้นกันว่า วิวาห์ครั้งนี้จะรอดหรือประวัติศาสตร์จะซ้ำรอย มารอเอาใจช่วยกับ The End ครั้งนี้กันค่ะ
ไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับความรักของคุณวาริศกับคุณพีเนี่ยมีมีความน่ารักแล้วก็มีมีความใสๆแน่นอน
ปิดท้ายนี้คิมมีโชว์เต้นครับ Whatever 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 ถูกมีถูกการหอดโบ whatever whatever